ดงผวาเจ็ด
ล่องเรือตาย
เรือเหล็กลำเล็กโยกตัวตามคลื่นที่เริ่มแรงขึ้น ลมทะเลตีเข้าหน้าจนเค็มคอ น้ำกระเซ็นใส่กล่องอุปกรณ์ที่วางอยู่กลางลำ ดนนั่งพิงกล่องอยู่ตรงนั้น หลับตาไม่พูดอะไร แนนจับราวเรือไว้แน่น เล็บฝังลงกับเหล็กเย็นๆ เต้ยืนดูเข็มทิศอย่างเงียบงัน โอมยกกล้องถ่ายภาพท้องฟ้าหม่นๆที่กำลังกดต่ำลงมา จินนั่งนิ่งอยู่ท้ายเรือ ไม่ละสายตาจากเส้นขอบน้ำ ฟางขีดเขียนบางอย่างลงในสมุดที่เริ่มเปียกชื้น นัดจับพวงมาลัยแน่นขึ้น เมื่อเห็นแนวหินโผล่พ้นผิวน้ำ เกาะที่พวกเขาจะไป ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก่อนที่ใครจะเห็นชายฝั่ง กลิ่นเน่าแรงๆ ก็ลอยมาแตะจมูกทีละคน น้ำรอบเรือเปลี่ยนเป็นสีคล้ำอย่างเห็นได้ชัด ฟางหยุดเขียนทันที เมื่อเห็นเศษปลาแห้งลอยอยู่บนผิวน้ำ มันไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่เหมือนมีเป็นร้อยเป็นพันอยู่ใต้ผิวน้ำ บางตัวไม่มีหัว บางตัวถูกเชือกมัดเป็นปม โอมลดกล้องลง แนนมองไปด้านข้างแล้วรีบเบือนหน้าหนี เต้ยกวิทยุสื่อสารขึ้นมาทดสอบ แต่มีเพียงเสียงซ่าขาดขาดหายหาย ดนขยับตัวนั่งหลังตรง หยิบมีดพับขึ้นมาถือไว้ในมือ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ควรจะมา ด้านหน้าเริ่มเห็นเกาะชัดขึ้น เป็นแนวหินที่มีชายหาดแคบๆ และต้นไม้เตี้ยๆไม่กี่ต้น ไม่มีท่าเรือ ไม่มีบ้าน ไม่มีร่องรอยคนอยู่ ตรงแนวน้ำตื้น มีโครงไม้เก่าผุผุติดทรายอยู่เหมือนเรือแตกทิ้งไว้ นัดค่อยๆบังคับเรือเข้าใกล้จุดนั้น เสียงเหล็กใต้ลำเรือขูดกับหินดังลากยาว เมื่อเรือหยุดนิ่ง
เต้กับโอมกระโดดขึ้นฝั่งก่อนคนอื่น
พวกเขากวาดตามองไปรอบๆ
ก่อนส่งสัญญาณให้คนที่เหลือตามมา ทุกคนลงมายืนเรียงกันที่พื้นทรายเปียกๆ
ทรายใต้เท้าเต็มไปด้วยเศษเกล็ดปลาแห้งติดพื้น
จินก้มลงดู แล้วชี้ให้คนอื่นเห็นบางสิ่งที่ปะปนอยู่ในนั้น
กระดูกนิ้วมือเล็กๆโผล่พ้นทรายขึ้นมาครึ่งข้อ
เต้เดินไปหยิบไม้มากระแซะดู
พอกวาดทรายออกก็เห็นกระดูกคนทั้งมือถูกมัดรวมกับครีบปลา
ฟางหายใจแรงขึ้นแล้วก้าวถอยหลัง ดนยืนเงียบๆ มองเศษผ้าที่พันอยู่กับซากนั้น ไม่มีใครกล้าขยับต่อ แม้คลื่นจะซัดเบาๆ แต่เสียงมันเหมือนลมหายใจขาดๆ ที่ดังมาจากใต้ทราย โอมถ่ายรูปมือกับครีบปลานั้นไว้ ก่อนหันไปถ่ายชายฝั่งโดยรอบ พื้นที่ของเกาะดูว่างเปล่า ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เต้สั่งให้ทุกคนมุ่งหน้าไปทางเนินหิน เพื่อหาจุดตั้งแคมป์ ฟางยังมองไปทางซากมือเหมือนไม่อยากทิ้งไว้แบบนั้น นัดเดินไปปิดเครื่องเรือ แล้วหันกลับมาพร้อมกระเป๋าเป้ พอขึ้นจากชายหาดได้ไม่กี่ก้าว แนนก็หยุดทันที เธอเห็นบางอย่าง อยู่ไกลออกไปตรงแนวไม้ผุๆ เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านหลังเรือแตกตรงนั้น
เต้เดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ก็ไม่พบอะไร มีแค่เศษไม้เก่าๆ และซากอวนพันกันแน่น โอมเดินตามมาถ่ายภาพเงาเรือ แต่กล้องเริ่มจับโฟกัสไม่ได้ ภาพมืดและสั่นเหมือนมีบางอย่างบังแสงอยู่ จินที่อยู่ห่างออกไป มองรอบๆ และหยิบกระดาษแผนที่ออกมาดู ฟางเขียนลงสมุดว่า วันแรกมีโครงกระดูกคนกับกลิ่นเน่าแรงมาก แนนเริ่มมีสีหน้ากังวล ไม่พูดอะไร ดนไม่ละสายตาจากชายหาดเลย เหมือนกำลังรอฟังเสียงบางอย่างจากทะเล เมื่อทุกคนเดินขึ้นถึงเนินหินกลางเกาะ ก็พบพื้นที่ราบเล็กๆ ที่พอจะตั้งเต็นท์ได้ ใต้ต้นไม้เตี้ยมีคราบเปื้อนดำๆติดอยู่กับพื้นดิน ฟางพยายามไม่มองตรงนั้น และหันไปจัดอุปกรณ์ เต้ประกาศแบ่งหน้าที่กันก่อนพระอาทิตย์จะตก โอมกับนัทต้องเดินสำรวจแนวตะวันตก แนนกับจินเตรียมอาหารเท่าที่มี ส่วนเต้ ดน และฟาง จะจัดจุดกางเต็นท์และไฟฉายสำรอง ลมเย็นๆเริ่มพัดมาทางทะเลแบบไม่หยุด พร้อมกับเสียงกรวดเบาๆ กระทบกันเหมือนมีคนเดินบนหาด โอมกับนัทเดินลับไปทางแนวหินที่สูงขึ้นเรื่อยๆ สองคนหายไปจากสายตาเกือบครึ่งชั่วโมง ตอนกลับมาสีหน้าของโอมดูเครียดและพูดว่า ด้านนั้นมีซากปลากองเต็มพื้นที่ ไม่ใช่ปลาธรรมดา แต่เหมือนถูกหั่นแยกชิ้นไว้ ครีบ หัว ลำตัว กระจัดกระจายเต็มไปหมด จินเงียบไปทันทีเมื่อได้ยิน ฟางเริ่มพับสมุดเก็บอย่างเร็ว ดนเดินออกไปดูทางที่โอมกลับมา แนนยืนมองไปรอบเกาะไม่ละสายตา เต้ยังคงวางอุปกรณ์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ำคืนแรกมาถึงพร้อมความเงียบที่ผิดปกติ ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงนก มีแค่เสียงคลื่นซัดหาดช้าๆ เต้กับจินออกตรวจรอบเต็นท์ก่อนเข้านอน โอมยังนั่งดูภาพในกล้องด้วยแสงไฟสลัว ทุกคนต่างหลบอยู่ในเต็นท์ของตัวเอง แต่ยังไม่มีใครหลับ ฟางเปิดสมุดเขียนบันทึก แต่เธอหยุดมือเมื่อได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรไถพื้นดินข้างเต็นท์ นัดลุกขึ้นมานั่งฟังเงียบๆ ก่อนจะหยิบมีดพับไว้ในมือ เสียงนั้นเงียบลงในไม่กี่นาที แล้วกลับมาใหม่จากอีกมุมของแคมป์ เหมือนมีบางอย่างเดินวนรอบเต็นท์ แต่ไม่เคาะ ไม่ขูด มันแค่หยุดอยู่กับที่ แล้วลากต่อช้าๆ ฟางเริ่มตัวสั่นเล็กน้อย ดนนอนนิ่งแต่ยังลืมตาอยู่ เต้ลุกขึ้นเปิดเต็นท์ช้าๆ ใช้ไฟฉายส่องออกไปทางต้นไม้ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่พื้นดินมีรอยลากยาว เหมือนอะไรบางอย่างคลานผ่าน โอมเปิดกล้องอีกครั้ง และซูมไปทางแนวหิน ภาพในช่องมืดสนิท แต่มีบางจุดสะท้อนแสงกลับมาเหมือนดวงตา เต้เดินช้าๆไปยังขอบเนิน ลมหยุดนิ่งเหมือนโดนปิดกั้น ไฟฉายส่องไปเห็นแค่แนวต้นไม้เตี้ยๆ กับเงาของกองอะไรสักอย่างที่ไม่ขยับ เขาหยุดมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินกลับเข้าเต็นท์ โอมยังนั่งเปิดกล้อง วนดูภาพที่ถ่ายไว้ บางภาพสั่น บางภาพเบลอโดยไม่มีสาเหตุ จินเปิดเต็นท์ออกมานั่งพิงข้างนอก ใช้ผ้าคลุมตัวแน่น ฟางเอาหมอนอุดหู แต่ยังลืมตาอยู่
แนนนอนหงายจ้องเพดานเต็นท์เหมือนรอฟังเสียงเดิมกลับมา ท้องฟ้าสว่างช้ากว่าทุกวัน หมอกปกคลุมจนเห็นแค่ระยะไม่เกินสิบเมตร เต้กับนัดออกไปดูแนวหาดทันที ผืนทรายเต็มไปด้วยรอยลากยาว เหมือนอะไรคลานจากทะเลเข้ามา ไม่มีรอยเท้า แต่มีเศษปลาเปียกๆติดดินทุกช่วงระยะ ดนเดินตามหลังมานิ่งๆ ไม่พูดอะไร แนนกับฟางเก็บของในแคมป์อย่างเงียบๆ โอมถ่ายภาพรอยลากไว้หลายมุม ก่อนจะหยุดชะงัก เขาเห็นกองเศษปลาเมื่อวานขยับเล็กน้อย ตอนที่ลมพัดผ่าน ทุกคนกลับมาที่แคมป์และนั่งเงียบอยู่เป็นชั่วโมง ไม่มีใครพูดถึงเสียงเมื่อคืน แต่สีหน้าทุกคนเปลี่ยนไป จินนั่งอ่านบันทึกที่เก็บได้จากไม้เรือแตกข้างชายฝั่ง เป็นกระดาษเปียกที่มีลายมือขาดขาดเขียนถึงอะไรบางอย่างที่คลานในเวลากลางคืน เต้ถามว่าอยากอยู่ต่อไหม แต่ไม่มีใครตอบ โอมแค่นั่งขัดเลนส์กล้องซ้ำๆ นัดเริ่มหันไปดูเรือทุกสิบนาที ฟางยังเขียนลงสมุด แต่เธอหน้าซีดเหมือนไม่มีเลือด ช่วงบ่ายมีฝนปล่อยลงมาบางๆ พื้นดินเหนียวหนึบจนเดินยาก แนนเดินไปล้างหน้าใกล้ลำธาร แล้วหยุดนิ่งอยู่พักหนึ่ง เธอเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำขุ่น มันลอยนิ่ง ไม่ไหลไปตามกระแส เป็นหัวปลาที่ไม่มีตา กับเส้นเอ็นบางอย่างที่พันรอบมัน เธอถอยหลังช้าๆ แล้วหันหลังกลับ แต่ทันทีที่หันกลับ เธอได้กลิ่นคาวแรงจนแทบอาเจียน ดนที่อยู่ห่างออกไป เห็นเธอรีบเดินกลับมาโดยไม่พูดอะไร กลางดึกของคืนนั้น ฝนหยุดตกกระทันหัน ลมเงียบอย่างผิดปกติ แล้วเสียงบางอย่างก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงไถพื้นกับเสียงน้ำหยดจากบางสิ่งที่เปียกชื้น ฟางหลับไปแล้วสะดุ้งตื่น เห็นเงาเคลื่อนไหวผ่านรูเต็นท์ โอมตื่นทันที และหยิบกล้องขึ้นมาเปิด กล้องจับภาพได้ รอยคลานช้าๆ อยู่ขอบนอกของแคมป์ เต้เปิดไฟฉายส่องออกไป เจอเพียงพื้นเปียกกับเศษเกล็ดปลาเป็นทางยาว แต่กลิ่นเหมือนร่างคนเน่าเปื่อย ทันใดนั้น แสงไฟของโอมจับไปยังบางสิ่งที่อยู่ข้างต้นไม้ เป็นร่างเปียกที่มีเกล็ดปลาติดอยู่ทั่วตัว มันไม่ใช่คน แต่รูปร่างเหมือนคน ถูกประกอบจากเนื้อปลาและเศษกระดูก ไม่มีหน้า ไม่มีมือ มีแต่ครีบกับอวนพันกันแน่น มันขยับช้าๆ และหายไปหลังเงาไม้ จินลุกขึ้นและถอยหลังอย่างเงียบกริบ ดนยืนอยู่นิ่งๆ เหมือนไม่ตกใจ ฟางซ่อนตัวในเต็นท์ กัดฟันแน่น แนนมือสั่นแต่ไม่พูด เต้มองรอบตัวอย่างรวดเร็ว แล้วปิดไฟทันที ทั้งแคมป์เงียบลงเหมือนไม่มีใครหายใจ เสียงฝีเท้าเปียกๆ เดินวนอยู่ข้างนอกทีละรอบ มันไม่ได้พยายามเข้ามา แต่มันวนอยู่รอบๆ นานหลายชั่วโมง จนฟ้าเริ่มสว่างอีกครั้ง มันจึงเงียบหายไป เต้เป็นคนแรกที่ออกจากเต็นท์ในตอนเช้า พื้นเต็มไปด้วยรอยคลานที่วนซ้ำไปมา เศษปลาที่ยังสดถูกวางไว้กลางแคมป์เหมือนมีใครเอามาทิ้งไว้ ทุกคนค่อยๆออกมายืนล้อมมัน โดยไม่มีใครกล้าก้าวข้ามไป โอมหยิบกล้องขึ้นถ่ายใกล้ๆ แล้วจู่ๆเขาก็ล้มลงไปนั่งกับพื้น ภาพในกล้องแสดงให้เห็นใบหน้าเหมือนมนุษย์อยู่ในเศษปลา มันลืมตาแล้วหลับตาลงช้าๆ โอมไม่พูดอะไรอีก เขาลุกขึ้นแล้วเก็บกล้องเงียบๆ นัดพูดเบาๆว่า ควรกลับตอนนี้ เต้พยักหน้า จินกับแนนรีบเก็บของทันที ฟางพับสมุดแต่มือยังสั่น ดนเดินไปที่เรือโดยไม่รอใคร ไม่มีใครเถียง ไม่มีใครลังเล ขณะที่ทุกคนกำลังจะออกเดินไปที่เรือ จู่ๆโอมก็หยุดเดิน แล้วชี้ไปที่ชายหาด มีเงาสีคล้ำหลายจุด ส่องกระจายอยู่ริมน้ำ พวกมันกำลังเคลื่อนไหว ขยับช้าๆไปทางเรือที่จอดอยู่ เต้ตะโกนให้ทุกคนรีบวิ่ง ฟางล้มระหว่างทาง แต่จินดึงเธอลุกขึ้นทันที ดนไม่หยุดเขาวิ่งนำไปก่อน แนนวิ่งตามหลังนัดไปติดๆ กลิ่นคาวแรงขึ้นเรื่อยๆ จนหายใจแทบไม่ออก เสียงเปียกๆจากพื้น ดังก้องไปทั่วแนวหาด
เมื่อถึงเรือ พวกเขาพบว่าพื้นเรือเต็มไปด้วยเมือกและเศษปลา เหมือนมีบางอย่างขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วหายไป นัดขึ้นไปตรวจเครื่องยนต์ทันที เต้ช่วยดันฟางกับจินขึ้นเรือ โอมยังถ่ายวิดีโอขณะถอยหลังขึ้นลำ แนนหันกลับไปดูฝั่งชายหาด เห็นบางสิ่งเหมือนร่างคน แต่ไม่มีหน้า ยืนอยู่ขอบป่า พวกมันไม่วิ่ง ไม่ไล่ แค่จ้องมอง ตอนเรือค่อยๆ เคลื่อนออกจากเกาะ เหมือนกำลังรอให้เรือหยุดลงอีกครั้ง นัดเร่งเครื่อง แต่เสียงกลับดังสะดุด เหมือนบางอย่างอุดท่ออยู่ด้านใน เขาลงไปเปิดฝาเครื่อง แล้วหยิบไฟฉายส่อง พบเศษเกล็ดปลากับเส้นเอ็นเล็กๆ พันอยู่ตรงแกนหมุน เต้กับดนช่วยกันดึงเศษออกอย่างระวัง ฟางกับจินนั่งกอดเข่าอยู่กลางลำ แนนยังมองฝั่งไม่กระพริบตา โอมถ่ายวิดีโอ แล้วหันไปดูหน้าจอทันที ภาพจากกล้องจับได้ว่า มีบางสิ่งอยู่ในน้ำตื้นด้านหลังเรือ มันลอยนิ่งๆไม่ขยับ แต่มีฟองอากาศขึ้นจากใต้น้ำเป็นระยะ ทันทีที่เครื่องเรือติด เสียงจากใต้น้ำก็ดังขึ้น พร้อมแรงกระแทกเบาๆที่ท้องเรือ ฟางกรีดร้องแล้วถอยไปชิดด้านใน จินเอามือปิดปากไว้แน่น นัดตะโกนให้ทุกคนเก็บของแล้วนั่งนิ่งๆ ดนยืนดูผิวน้ำด้วยหน้าแข็งทื่อ เต้ยืนหลังพวงมาลัย ค่อยๆ พาเรือแล่นออกจากฝั่งช้าๆ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครขยับ เสียงจากใต้เรือหายไปทันที เมื่อเรือพ้นแนวน้ำตื้น โอมยังคงจับกล้องแน่น แต่ไม่กล้ายกขึ้นถ่ายอีก
พวกเขาแล่นห่างเกาะออกมาราวครึ่งชั่วโมงได้ โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ท้องฟ้ายังหม่นหม่นคลื่นน้ำยังซัดแรง แต่ทุกคนก็รู้สึกโล่งใจ ฟางปล่อยน้ำตาออกมาเงียบๆ แนนหลับตาพิงกระเป๋าโดยไม่ขยับ ดนนั่งหลับตาไม่พูดเหมือนคืนแรก จินจ้องแผ่นน้ำอย่างไม่ไว้ใจ โอมเปิดกล้องดูภาพอีกครั้งโดยไม่พูด เต้จับพวงมาลัยแน่น ไม่ละมือแม้แต่วินาทีเดียว ไม่มีใครพูดคำว่ารอด แต่ทุกคนรู้ว่าพวกเขายังไม่ปลอดภัยดีนัก เสียงบางอย่างจากวิทยุเรือเริ่มดังขึ้น เป็นเสียงซ่าๆติดขัดที่ดังมาเป็นจังหวะ เต้พยายามปรับความถี่ แต่ไม่ได้ผล เสียงนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงคล้ายคนพูดซ้อนกันหลายเสียง แนนยกมือปิดหูทันที นัดหยิบวิทยุขึ้นแล้วถอดแบตออก เสียงเงียบลงในทันที เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น โอมหันไปมองฟางที่นั่งนิ่ง เหมือนหายใจไม่ทัน จินขยับไปใกล้ฟางแล้วจับแขนไว้แน่น ดนยังก้มหน้าอยู่ เหมือนไม่อยากรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ทะเลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คลื่นเริ่มสูง เรือเริ่มโคลงเคลง ฟ้าครึ้มหนาแน่นกว่าเดิม แล้วจู่ๆ เข็มทิศบนเรือก็หยุดนิ่งไม่หมุนอีก เต้พยายามปรับทิศด้วยความระวัง แต่ทุกอย่างยังวนอยู่จุดเดิม แผนที่บนโต๊ะเปียกชื้น เพราะไอน้ำทะเลที่ลอยมาทุกทิศ ดนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ไม่มีสัญญาณ โอมเปิด จี พี เอส พกพา แต่หน้าจอขึ้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่า เหมือนพวกเขากำลังลอยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้บันทึกไว้ ฟางพูดเสียงเบาว่า เราไม่รอดจากมันแน่ๆ
ทันใดนั้นเสียงเหมือนของแข็งกระแทกใต้ท้องเรือก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิมจนเรือสั่นสะเทือน ทุกคนรีบยึดของรอบตัว นัดรีบปิดเครื่องเรือทันที ผิวน้ำรอบลำเริ่มมีฟองอากาศผุดขึ้นเป็นแนว จากนั้นมีกลิ่นเน่าแทรกขึ้นจากใต้เรืออย่างรวดเร็ว กลิ่นเหมือนศพที่เปื่อยอยู่ในน้ำมาหลายวัน แนนอาเจียนลงพื้น ฟางตัวสั่นจนพูดไม่ได้ เต้พยายามบังคับพวงมาลัยออกจากแนวนั้น แต่ฟองอากาศเริ่มล้อมเรือไว้ทั้งสี่ด้าน โอมตะโกนว่าเห็นบางอย่างอยู่ในน้ำ เขาหยิบกล้องขึ้นมาส่องอีกครั้ง ในนั้นปรากฏเงาร่างยาวๆ ที่ว่ายวนอยู่ใต้น้ำรอบเรือ มันไม่ใช่ปลา แต่มีกล้ามเนื้อที่ดูเป็นชิ้นส่วนมนุษย์แปะติดกัน ไม่มีตา ไม่มีปาก แต่มีครีบแหลมที่โผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ จินหันไปดูแล้วรีบหลบตาทันที ดนเอื้อมมือหยิบมีดขึ้นมาถือไว้แน่น ฟางกอดกระเป๋าตัวเองไว้ไม่ปล่อย แนนหลับตาแน่นแล้วท่องอะไรในใจ เต้ตะโกนให้นัดสตาร์ทเครื่องใหม่ทันที เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด นัดกดซ้ำหลายครั้ง จนมีเสียงดังครืดออกมา ฟางเอามืออุดหู ดนขยับไปใกล้ท้ายเรือ แล้วส่องมองผิวน้ำ สิ่งที่โอมเห็นเริ่มโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำช้าๆ เป็นหัวปลาที่ไม่มีเนื้อ มีแต่กระดูกเปล่าๆ แต่ยังขยับได้ เบื้องล่างของมันคือร่างเปียกที่พันด้วยเศษอวนและกระดูกคน มันไม่ได้มาตัวเดียว แต่มีอีกสองสามร่างกำลังว่ายตามขึ้นมา กลิ่นในอากาศเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก
ทันทีที่เครื่องติด นัดเร่งความเร็วเต็มที่ เสียงเครื่องยนต์กลบเสียงคลื่นไปหมด ฟองน้ำที่อยู่รอบเรือแตกกระจาย เงาร่างพวกนั้นไล่ตามมาช้าๆ บางตัวพุ่งหัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำก่อนจะจมหาย โอมบันทึกภาพนั้นไว้ทั้งหมด เต้มองทิศทางอย่างไม่ละสายตา ฟางกับจินหลับตาอยู่ข้างกัน แนนกอดเสาตรงกลางเรือแน่น ดนยังคงนั่งเงียบ แต่ไม่ละมือจากมีด เรือวิ่งฝ่าหมอกออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จนไม่มีอะไรตามมาอีก เสียงเครื่องยังดังต่อเนื่อง แต่ไม่มีใครพูด ทุกคนอยู่ในความเงียบที่อึดอัดยิ่งกว่าตอนอยู่บนเกาะ เต้ถอนหายใจครั้งแรกตั้งแต่ออกเดินทางมา ดนมองไปรอบตัวแล้ววางมีดลง จินเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แนนยังกอดเสาแน่น แต่เริ่มคลายมือ ฟางหลับไปทั้งน้ำตา โอมยังไม่วางกล้องจากมือ นัดบังคับเรือออกจากหมอกไปทางที่มีแสงข้างหน้า ไม่มีใครรู้ว่ารอดหรือยัง แต่ทุกคนรู้ว่ายังมีบางอย่างตามมาอยู่ข้างหลัง เสียงบางอย่างกระแทกใต้ท้องเรืออีกครั้ง แม้จะออกห่างจากเกาะแล้ว แต่แรงกระแทกครั้งนี้หนักจนเรือสั่น เต้เบรกเรือทันที โอมชี้ไปที่ผิวน้ำตรงท้ายเรือ มีเงาร่างหนึ่งลอยนิ่งอยู่ ดวงตากลวงโบของมันจ้องขึ้นมาบนผิวน้ำไม่กระพริบ ดนเดินไปท้ายเรืออย่างช้าๆ จินร้องห้ามแต่เขาไม่ฟัง เขายกมีดขึ้นเตรียมแทง ถ้าสิ่งนั้นขยับ แต่ร่างนั้นกลับจมลงช้าๆ โดยไม่ทิ้งคลื่น แนนหลับตาแน่น ฟางเอามือปิดปาก
ทุกคนแน่นิ่งเหมือน
กลายเป็นหิน
เต้ตัดสินใจเร่งเครื่องออกจากบริเวณนั้นโดยไม่ลังเล นัดขยับมาช่วยกำหนดทิศทางเพื่อให้กลับเส้นทางเดิม แต่เข็มทิศยังหมุนมั่วไปมา เหมือนติดอยู่ในแรงแม่เหล็กบางอย่าง โอมลองเปิด จี พี เอส อีกครั้ง หน้าจอยังขึ้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเหมือนเดิม ดนมองฟ้าแล้วพยักหน้าเบาๆ ให้เต้แล่นตามทิศพระอาทิตย์ จินพยายามสงบสติ ฟางที่ยังตัวสั่น แนนเริ่มพร่ำพูดคำเดิมซ้ำๆ มันจะไม่ไปไหน มันจะฆ่าเรา ท้องฟ้าเริ่มเปิด แต่แสงที่สาดลงมากลับทำให้น้ำทะเลรอบตัวดูเข้มขึ้น น้ำมีสีเทาดำและนิ่งผิดปกติ เหมือนกำลังลอยอยู่บนบ่อที่ไร้คลื่น นัดขยับมือออกจากพวงมาลัยอย่างช้าๆ เต้มองหน้าเขาเหมือนรับรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอีกครั้ง เสียงจากใต้น้ำเงียบสนิท แต่กลับรู้สึกเหมือนมีตาหลายคู่กำลังมองขึ้นมาจากความลึก โอมยกกล้องขึ้นอีกครั้ง แต่มือสั่นจนจับโฟกัสไม่ได้ จินจับแขนแนนไว้แน่นไม่ให้ขยับ ดนหยิบมีดกลับขึ้นมาถืออีกครั้ง
เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าถูกใจท่านผู้ฟัง สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กด Like กด Share และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ช่วยค่าข้าวก็ได้ครับ และช่องดงผวาเจ็ดก็มีระบบสมาชิกให้ทุกท่านได้สนับสนุนค่ากาแฟเป็นรายเดือนแล้ว ในตอนที่คอมเมนต์ก็จะมีป้ายชื่อเท่ๆ และอีโมจิพิเศษให้ใช้กันด้วยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ